สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมช่างเอลำพูนครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมา ตรวจเช็คซ่อมอินเวอร์เตอร์ไฮบริดยี่ห้อ Apple Green นะครับตัวนี้เป็นตัวใหม่ๆเลยนะครับ เป็นเครื่องของคุณวัชรพลครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะ เป็นรุ่น HM2 ขีดพัดขีด 3.5 kW นะครับ เครื่องนี้เป็นระบบ 24 โวลต์วอยยังติดอยู่นะครับ ยังไม่ขาด เป็นของปี 67 นี้เลยครับ วันที่ 9 เดือน 9 ฝั่งหนึ่งนะครับ วัดดูฝั่งแบต ขึ้นกลับด้าน ขึ้นและลง แบบนี้เหมือนจะปกติครับ เดี๋ยวลองจ่ายไฟเข้าขั้วแบตครับ จ่ายไฟเข้าเครื่องได้นะครับ ไม่มีการช็อตใดๆ เปิดสวิตช์ หน้าจอติดครับ จ่ายเข้ามาที่ 27 โวลต์นะครับ มีไฟจ่ายออกนะครับ ไฟแบตเตอรี่ 26.8 ครับ อันนี้ 27 ก็ถือว่าใกล้เคียงครับ ไม่มีปัญหา แกะ ตรวจเช็คดู
อาจารย์วิเคราะห์แต่ละท่าน
นึกว่าเป็น TVS ครับที่มันไหม้ไม่ใช่ครับเป็นที่รีเลย์ครับหน้า contact ร้อน
ผมถึงบอกว่ายังไม่มีเวลาหาบ้านหรอก เขาเศร้าก่อนครับสักประมาณ ช่วงเวลาเดือนแรกผมให้เลยตรอมใจไม่ทานข้าวไม่เข้าห้องน้ำ
ถ้าแบบนี้นะครับอาจจะเป็นเพราะว่า ในขณะที่มันบายพาสอยู่ครับ
นั่นคือสิ่งที่อาจารย์คิดว่า
เราใช้โหลดเกินครับ
ใช่ครับแต่ถ้าบางคน
มันก็เลยตัดเครื่องนี้แค่
ผมว่ามีหลายคนแหละที่น่าจะรับได้ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ได้เร็ว
24 โวลต์ครับ เครื่อง 3,500 เท่านั้นครับ
โดยเฉพาะ
ก็อยากใช้ไฟเยอะๆก็แนะนำ
บอสพอ
ทำไมอาจารย์
หาเครื่องใหญ่ๆเลยนะครับ
เป็นบอส
ไม่งั้นก็แยกโหลดเอา
ผมว่าเขาปรับตัวเก่งครับเขาเห็นสถานการณ์ได้ไว
มีชิโน timer กั้นไว้ครับ จะไม่เจอปัญหานี้
แล้วก็
คืนนี้ฝนตกครับ ตอนนี้ก็ ใกล้จะตี 1แล้วครับ มาทดสอบเครื่องนี้ครับอินเวอร์เตอร์ไฮบริดยี่ห้อ Apple Green ตัวใหม่มากๆ คุณลูกค้าซื้อมา 2 ตัวนะครับ ตอนนี้ใช้อยู่ตัวหนึ่งครับ อีกตัวนึงก็ส่งมาที่นี่ครับ คุณลูกค้าได้ยินเสียงมันระเบิดครับ ข้างในเครื่องตรวจพบว่า รีเลย์ครับ นี่ระเบิดแบบนี้เลย แล้วก็มีวงจรแล้วก็อะไรต่างๆที่อยู่แถวๆนี้ครับ เสียไปด้วยนะครับ TVS อะไรต่างๆครับ ตัว C ตัว R เครื่องนี้นะครับ ประกันเขา คุณภาพดีมากนะครับ ดูครับ มีการบอกว่าต้องตั้งค่าอะไรเท่าไหร่ด้วยนะครับ มีวอยนะครับ ใบรับประกันอะไรต่างๆครับ อันนี้ในเรื่องการดูแลสินค้าของบริษัท Apple Green นะครับ ถือว่าดีมากครับ แต่คุณลูกค้าก็ยังอยากให้ผมมาช่วยซ่อมให้ด้วยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ Apple Green กับผมก็ รู้จักกันอยู่นะครับคุยกันได้อยู่ครับไม่มีปัญหาก็ถือโอกาสโปรโมทด้วยละกันนะครับสำหรับอินเวอร์เตอร์ไฮบริดตระกูลฟ้าขาวนะครับแต่เป็นยี่ห้อ Apple Green นะครับข้างในดีกว่าแน่นอนนะครับในเรื่องของคุณภาพอะไหล่นะครับวงจรเหมือนกันทุกอย่างแต่เกรดอะไหล่จะดีกว่านะครับราคาก็จะสูงกว่าปกตินิดนึงแต่ก็มั่นใจนะครับได้อะไหล่ที่คุณภาพดีอย่างเช่นเครื่องอื่นนะครับ ในระบบ24โวลต์ 3,500 วัตต์เขาใส่อยู่ที่40 แอมป์ครับแต่เครื่องนี้นะครับไม่ได้ใส่40 แอมป์นะครับ บอกตรงๆเอาละครับเดี๋ยวลองมาวิเคราะห์กันนะครับว่ามันพังได้ยังไงอันนี้ไม่รู้ว่าคุณลูกค้าใช้งานแบบผสมไฟหรือเปล่านะครับแบบไม่มีแบตเตอรี่หรือว่ายังไงนะครับเดี๋ยวค่อยไปคุยกันที่หลังแต่เดี๋ยวเดาๆกันก่อนนะครับ ตอนนี้ผมจ่ายไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่องแล้วนะครับเป็นแบตเตอรี่ NMC Samsung SDI 94 แอมป์นะครับระบบ24โวลต์ครับมี AC in AC out แผงโซลาร์เซลล์นะครับใช้ Switching High Volt ในการทดสอบนะครับตอนนี้จ่ายไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่องแล้วครับผมจะจ่ายไฟเข้าด้าน PV นะครับ ในขณะที่ยังไม่ได้เปิดสวิตช์ power นะครับ ถ้ามีไฟจากแผงเข้าเครื่อง เครื่องจะทำงานแบบนี้แล้วก็พร้อมที่จะชาร์จตามค่าที่เราตั้งนะครับ เมื่อกี้ผมเข้าไปดูการตั้งค่านะครับเมนูที่2เขาตั้งไว้100แอมป์เลยนะครับถ้าใช้แบตเตอรี่ อยู่นะครับแล้วก็ใช้แผงเยอะครับ แล้วก็ตั้งชาร์จ100แอมป์แบตเตอรี่ ลิเธียมฟอสเฟตหรือว่า NMC นะครับตระกูลลิเธียม ตัดแน่นอนนะครับ BMS ถ้าตั้ง100แอมป์นะครับต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าการตั้งค่าเป็นยังไงส่วนการใช้งานแบบผสมไฟก็ต้องตั้งค่าให้มันถูกต้องนะครับจะเห็นว่าเมื่อกี้นะครับเข้าไปดูเมนูที่1ถ้าใช้แบบผสมไฟนะครับเขาตั้งเป็น SBU แบบนี้ไม่ถูกต้องนะครับต้องตั้งเป็น SOL นะครับสำหรับตระกูลฟ้าขาวแต่ตอนนี้ผมมีแบตเตอรี่อยู่นะครับผมก็ตั้งไว้เป็น SBU ได้นะครับ เมื่อกี้นะครับเมนูที่2เขาตั้งชาร์จไว้ที่100แอมป์เลยนะครับไม่รู้ว่าเป็นค่า default หรือว่ายังไงนะครับ แล้วก็เมนูที่3นะครับ ตั้งเป็น UPS นะครับอันนี้ไม่ใช่การตั้งค่าให้มันทำงานเป็นเครื่องสำรองไฟไม่ใช่นะครับเขาตั้งค่าเป็นช่วงแรงดันของด้าน AC in นะครับให้ตั้งเป็น APL นะครับ เมนูที่5นะครับ ก็คือ เป็นชนิดแบตนะครับ ผมจะตั้งเป็น use นะครับเพราะว่าแบตเตอรี่ผมใช้ NMC ครับ เมนูที่6นะครับถ้าโหลดเกินก็ให้ตัดนะครับ อันนี้ก็ตั้งไว้นะครับเปิดไว้นะครับ เมนูที่6นะครับถ้าอุณหภูมิเกินก็ให้ตัดอันนี้เขาปิดไว้นะครับ เมนูที่ 9 นะครับ ก็เป็นความถี่ด้าน AC output ครับ เมนูที่ 10 นะครับ เป็นแรงดันด้าน AC output เมนูที่ 11 นะครับ เป็นกระแสชาร์จในด้าน AC นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่เมนูที่ 2 ด้วยนะครับ ว่าตั้งไว้เท่าไหร่นะครับ limit ไว้เท่าไหร่ มันก็จะไม่เกินเท่านั้นนะครับ เมนู 12 นะครับ เขาตั้งไว้ 22.5 นะครับ ถ้าเป็นแบตขนาด 7 เซลล์นะครับ ลิเธียมฟอสเฟต 7 เซลล์ ถ้าตั้งเท่านี้ก็ถือว่าไม่มีปัญหานะครับ แต่เป็นลิเธียมฟอสเฟต 8 เซลล์นะครับ ตั้งไว้ 22.5 ถือว่าตั้งต่ำไปนะครับ หรือว่าแบตชนิดอื่นนะครับ ตั้งเท่านี้ก็ถือว่าต่ำไปนะครับ ตามมาตรฐานก็จะตั้งไว้ที่ 24 ครับ 24 โวลต์ ที่เครื่องบอกว่าอันนี้ตัดบายพาสนะครับ เอาละข้ามไปเมนู13 นะครับ ตั้งไว้ 25 นะครับ ก็ได้นะครับ ที่จริงไม่ควรใกล้กันเกินนะครับ ขอขยับไปนิดนึงครับ ถ้าตั้งกันใกล้เกินจะมีปัญหาช่วงที่มันบายพาสนะครับ พอบายพาสปุ๊บแรงดันแบตเตอรี่มันจะเด้งกลับขึ้นมาครับ มาแตะเมนู 13 มันก็จะสลับกันไปสลับกันมาครับ หลายคนคงเจอครับ เมนู 16 เขาตั้งเป็น CSO นะครับ แบบนี้คือการดึงไฟจากการไฟฟ้ามาร่วมชาร์จด้วยนะครับ ไม่แนะนำนะครับ ให้ตั้งเป็น OSO ครับ ถ้าตั้งค่าแบบนี้ครับ แล้วใช้งานแบบผสมไฟ มันไม่ถูกต้องสักอย่างเลยนะครับ ถ้าใช้งานแบบมีแบตเตอรี่ก็ถือว่ายังตั้งไม่ถูกนะครับ อันนี้เป็นการแสดงค่าหน้าจอนะครับ ให้ตั้งเป็น TEP ครับ เมนู 20 นะครับ อันนี้เป็นไฟหน้าจอ อันนี้เสียง alarm นะครับ นี่ตั้งค่าบายพาสครับ เมนู 25 นะครับ เมนู 26 นะครับ เขาตั้งแรงดันชาร์จไว้ที่ 29.2 ครับ ไม่รู้ใช้แบตชนิดไหนนะครับ ถ้าเป็นของผมก็จะตั้งไว้อยู่ประมาณ 28 29 นะครับ แล้วก็จะเต็มไว้ที่ 28 หรือว่า 27 นะครับ ผมจะตั้งให้มันถนอมแบตนิดนึงนะครับ 28.7 แล้วกันนะครับ เมนู 27 นะครับ เป็นโวลต์ลอยนะครับ เวลามีการชาร์จนะครับ มันจะมาเต็มเมนูนี้ครับ ไม่ควรห่างกันมากนะครับ ถ้าจะให้เต็มที่ 27 นะครับ ก็ควรตั้งเมนูที่ 26 ไว้ที่ 27.8 นะครับ นี่ ให้สูงเท่านี้ก็ได้นะครับให้มันสูงกว่าเมนู27นิดนึงนะครับอย่าให้ต่างกันเยอะครับ เขาตั้งโวลต์ลอยไปที่27ครับแล้วเมนู28ตั้ง 29.2 มันเกินไปนะครับให้ตั้งไว้เท่านี้ก็ได้นะครับ ถ้าตั้งห่างกันมากครับเครื่องมันจะทำงานหนักครับ เมนู29นะครับเป็นต่ำตัดชัตดาวน์ครับ เวลาไม่มีไฟ AC เข้าร่วมหรือว่าใช้งานแบบมี AC เข้าร่วมแล้วไฟฟ้าดับนะครับมันจะกลับมาใช้แบตอีกครั้งหนึ่ง พอกลับมาใช้แบตอีกครั้งหนึ่งแรงดันแบตเตอรี่ต่ำจนถึงค่าที่เราตั้งไว้ในเมนูที่29นะครับมันจะมีการ ปิดเครื่องให้เราเลยนะครับเพื่อไม่ให้เครื่องดึงไฟจากแบตต่อนะครับ ถ้าตั้งไว้20ก็ถือว่าตั้งไว้ต่ำมากนะครับ ถ้าตัด24ก็ไว้สัก23ก็ได้นะครับเพราะว่าเมนูนี้มันจะไม่ได้ทำงานบ่อยๆนะครับ แต่ถ้าไม่มีไฟ AC in เข้าร่วมนะครับให้ตั้งเมนูนี้เป็น24โวลต์นะครับ เมนูอื่นก็ไม่มีปัญหาครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกันมากครับ เอาละก็ถือว่าตั้งค่า ตามนี้ครับ มาดูการชาร์จนะครับ ตั้งชาร์จไว้ที่10แอมป์ครับตั้งชาร์จไว้ที่20แอมป์นะครับมันก็จะบวกลบนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะลองตั้งค่าเป็น30แอมป์นะครับ ตั้งแล้วนะครับถ้ากดออกมันจะเริ่มทำงานทันทีเลย เอาละครับ ตอนนี้ตั้งค่าชาร์จเป็น30แอมป์นะครับ มันก็จะมีบวกลบนะครับ32นะครับ นะไม่เกินนี้นะครับ ก็ใช้ไฟจาก switching ในการทดสอบนะครับ ก็พยายามจะไม่ ใช้ไฟจาก switching ทดสอบนานนะครับเดี๋ยว switching ผมจะมีปัญหา เอาละตอนนี้ปิดไฟเข้าด้านแผงแล้วนะครับเครื่องก็จะดับแบบนี้ นะมันจะกระพริบมาครั้งหนึ่งแล้วก็ดับไปครับ เดี๋ยวผมมาทดสอบทีละอย่างนะครับตอนนี้เรารู้ละ ในด้าน PV นะครับจ่ายไฟ PV เข้าเครื่องเครื่องทำงานเลยนะครับเดี๋ยวมาทดสอบด้าน AC in บ้างครับ จ่ายไฟเข้าด้าน AC in ครับ พอจ่ายเข้า AC in ปุ๊บนะครับหน้าจอติดแบบนี้ มีไฟจากการไฟฟ้าครับ250เลยครับ ถือว่าสูงอยู่ครับไฟบ้านผม อันนี้มาจากการไฟฟ้าโดยตรงเลยนะครับถ้ามาจากอินเวอร์เตอร์ก็จะอยู่ที่230นะครับ อันนี้ทดสอบในด้าน switching ครับไม่มีปัญหาใดๆใช้งานได้นะครับ ก็คือ จุดนี้อ๋อไม่มีนะครับ อันนี้เป็นภาค Boost Buck Converter ของ Inverter หน้าตาแบบนี้ครับ มันจะอยู่ด้านบนครับ Switching นี่ไหนเอ่ย เดี๋ยวหาแป๊บนึงนะครับ เจอแล้วครับ Switching มันจะอยู่ตรงนี้ครับ ตั้งอยู่ตรงนี้ ก็คือไฟจากการไฟฟ้านะครับ มันจะเข้าที่จุดนี้นะครับ แล้วมันจะปล่อยไฟออกมานะครับ ที่ 150 โวลต์เข้าวงจร พอมีไฟจากการไฟฟ้าเข้าที่ switching ตัวนี้ครับ จ่ายเข้าวงจรแล้วหน้าจอก็จะติดแบบนี้นะครับ เราก็จะทดสอบ switching ชุดนี้นะ ถ้ามันออกแบบนี้ก็ถือว่าไม่มีปัญหา แต่จะไม่มีการชาร์จใดๆนะครับ เนื่องจากว่าเราตั้งค่าชาร์จจากโซลาร์เซลล์อย่างเดียวนะครับ เอาละ เดี๋ยวผมปิดไฟในด้าน AC ครับ ปิดแล้วนะครับ เครื่องต้องดับนะครับ เพราะว่าไม่ได้เปิดสวิตช์ power เอาละครับ ต่อไปผมจะเปิดสวิตช์ power ครับ มีแบตเตอรี่ แบตไม่ตัดต้องเปิดเครื่องได้นะครับ มีไฟจ่ายออก นี่ โหลดรออยู่ที่ 1,000 วัตต์ครับ กินกระแสแบตเตอรี่ 42 แอมป์แล้วครับ นะครับ โหลดที่ 908 วัตต์ครับ เครื่อง 3,500 ครับ ซื้อเครื่องมาน้อยเราจะใช้เต็มที่นะครับ อันตรายมาก อย่างเครื่องนี้ 3,500 แล้วจะใช้ให้เต็ม 3,500 โดยที่ไม่ได้คำนึงถึงอุปกรณ์ต่างๆนะครับสำคัญที่สุดก็คือแบตเตอรี่นะครับ เบรกเกอร์ สายแบตเตอรี่ นี่สายแบตผมต้องเส้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบโหลดให้ดูเลยนะครับ เครื่องนี้ไม่ได้ซ่อมในภาคอินเวอร์เตอร์นะครับ อันนี้ซ่อมในภาคสลับนะครับ สลับไฟนะครับ ในด้าน ATS เดี๋ยวผมจะเพิ่มโหลดเข้าไปนะครับ เพิ่มโหลดที่ 2,000 นะครับ ตอนนี้โหลดอยู่ที่ 2,800 ครับ โหลดที่ 80% แล้ว พัดลมเร่งครับ กินกระแสแบตเตอรี่ 126 แอมป์ เห็นไหมครับ กินกระแสค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าเป็นระบบ 24 โวลต์ แล้วก็แบตเตอรี่ผมต่ำด้วยนะครับ แบตเตอรี่ลดลงเหลือ 24.6 ครับ อ่ะ เพิ่มโหลดเข้าไป เพิ่มอีก 500 นะครับ เป็น 3,200 3,200 โหลดกี่เปอร์เซ็นต์ มาดู 94% นะครับ เพิ่มเข้าไปอีก 500 ครับ เตือน 04 แล้วครับ มันต่ำกว่า 24 โวลต์นะครับ ดูโหลดครับ โหลดที่ 108% ครับ ยังไม่ขึ้นโค้ด 07 นะครับ 07 คือ overload มาดูการกินกระแสกันตอนนี้นะครับ ดูหน้านี้กินกระแส 175 แอมป์เลยนะครับ โอ้สายแบตค่อนข้างจะอุ่นนะครับเดี๋ยวลองเพิ่มอีกนิดนะครับ เพิ่มอีก 200 ขึ้นโค้ด 07 แล้วนะครับ โหลดที่ 117% กินกระแสแบตเตอรี่ 188 ตัดไปแล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับ มันอยู่ที่ความกล้าของคนด้วยนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ <laughs> อยู่ที่ความกล้าของช่างด้วยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของแบตเตอรี่สายแบตเตอรี่นะครับ เรามั่นใจนะครับ ใครใช้สายเส้นเล็กนะครับ พังแน่นอนถ้าทดสอบแบบนี้นะครับ ต้องเส้นใหญ่ๆแบบนี้ครับ เบอร์ 25 เบอร์ 35 ในระบบ 24 โวลต์ครับ ทดสอบให้ดูกันเห็นๆเลยนะครับ โหลดเกิน 100% นะครับ อันนี้เราก็มั่นใจในแบรนด์ของอินเวอร์เตอร์รุ่นนี้ด้วยนะครับ เปิดใหม่นะครับ มาดูกันว่าพังหรือยัง ไม่พังนะครับ มีไฟออกปกตินะใครที่ใช้อินเวอร์เตอร์แบบนี้นะครับ จะมาทดสอบแบบผมนะครับ อันนี้ไม่แนะนำนะครับ พังมาก็จะจำเป็นได้ซ่อมนะครับ อันนี้ผมเป็นช่างนะครับ ทดสอบเอง เวลาพังก็ซ่อมเองไม่มีปัญหาครับ แต่ค่อนข้างจะมั่นใจนะครับสำหรับยี่ห้อนี้ครับ คือมันสุดยอดจริงๆครับ เอาละโหลดอยู่ที่ 1,800 ครับ เมื่อกี้ดันเข้าไปกี่วัตต์ไม่รู้ครับ เดี๋ยวผมจะลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะเห็นเลยว่ามันจะตัดที่กี่วัตต์ครับ เพิ่มโหลดเข้าไป ผมกระชากเข้าไปเลยนะครับ ปั๊บ กระชากเข้ามาเป็น 3,700 อันนี้เกินตัวแน่นอนนะครับ เพิ่มอีก อยู่ที่ 3,900 นะครับ ตอนนี้ต้องตัดแล้วนะครับ ขึ้นโค้ด 07 โค้ด 07 คือ Overload Time Out ครับ มันจะกระพริบอยู่ 10 ครั้งนะครับ แล้วก็จะตัดไปแบบนี้ เห็นไหมครับ ขึ้นโค้ดสีแดงเลยครับ เอาละ ถ้าดัน 4,000 ก็จะตัดที่ 4,000 แล้วครับ เครื่องแค่ 3,500 เปิดดูอีกรอบครับ ว่าพังหรือยัง โหลดยังรออยู่ที่ 1,900 ครับ ปิดโหลดแล้วหรือเปล่า ดูกันนะครับ เอาปิดโหลดไปแล้วนะครับ เอาละเรียบร้อยครับ ผ่านการทดสอบสำหรับเครื่องนี้พร้อมที่จะจัดส่งคืนคุณลูกค้าครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกับผมช่างเอลำพูน สวัสดีครับ